แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีโรคระบาด Covid สิบเก้า แต่ก็ อันนี้ถือว่าเป็นงานนะครับ เป็นงานที่เราก็จะต้อง สร้างสรรค์เนื้อหาให้คนได้ดูนะ
ได้
จะได้อยู่บ้านดูไม่เบื่อกัน แล้วก็ เนี่ยเราก็รักษาระยะห่างนี้เดี๋ยวลุงเขาจะมีหน้ากากใส่ บังเอิญผมหาหน้ากากสองบาทห้าสิบใส่ไม่ได้ <laughs> อันนี้ที่ไหนลุง
นี่แหละใกล้ออฟฟิศเราเลย อันนี้เป็นโครงการพระราชดำริโครงการแก้มลิง ติดถนนเลย
โอ้ยอย่างนี้วันหลังวันหลังคนก็มาร้านเรามา Fly Smile Fishing Shop
เออเลยมา
มาแวะนี่ได้
ได้เลย
<laughs>
นี่ของอันนี้ยาวนะหลายกิโลนะ
หลายกิโลเลยเหรอ เฮ้ยลุงผมเดินกิโลเดียว <laughs>
หลายกิโลหลายกิโล
เป็นโครงการแก้มลิง
อันนี้ ใช่ใช่คลองแสน
หมายมหาชนไม่ปิดนะ
คลองแสนแสบอยู่ด้านหลังนู้นอันนี้อันนี้
อ่า ไม่ ไม่ใช่หมายปิดนะ ใครก็มาได้
ศูนย์โมงเย็นเย็นมียกยอกันเพียบ
เหมือนศูนย์ประมงศูนย์ประมงพื้นบ้าน
น้ำไหลนะน้ำมันไหลอยู่นะเนี่ย
แต่ แต่จะออกตกปลายังไงก็ตามเนี่ยนะก็ต้องคำนึงถึงมาตรการทางสังคมด้วยนะครับเช่น
เราเราเราไม่ได้ไปไกลนะนี่เราอยู่ใกล้เราใกล้
อ่าแล้วก็ รักษาระยะห่างซึ่งกันและกัน แล้วก็อีกที่สำคัญหนึ่งก็คือ อะไรอ่ะล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็หน้ากากถ้าหาได้จริงๆนะผมก็อยากให้พวกเราได้ใส่หน้ากากกันนะครับ
ล้างบ่อยๆ
เอ่อ นะมาตรการรักษาตัวเองนะครับ ตอนนี้ให้มันอยู่ห่างไกล
ช่วย ช่วยกัน
โรคเข้าไว้
ไม่ จริงๆเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ออกไปไหนเหมือนกันนะ
เอออันนี้เราเราเป็นเป็นงานอ่ะมันเป็นงานที่เรายังทำอยู่
ก็เหมือนกับคนที่อยู่บนท้องถนนพวกนี้ที่เราเห็นเขาก็ต้องไปทำงาน
เออ ไม่ไม่ทำไม่มีกิน
ใช่ครับ ขนาดทำยังจะไม่ค่อยจะมีกิน
เออทำก็ไม่ค่อยมีกินอ่ะแต่ว่า อันแน่
ไหลแล้ว
อันแน่ เฮ้ยขูดดินก่อนเลยเหรอ
ปูดินก่อนเลย
อ้าวไม่รอช้างั้นเดี๋ยวเราเริ่ม Street Fishing
มา
แบบ สู้โควิด
มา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  หมายนี้เป็น หมายมหาชนใครๆก็เข้ามาตกได้อยู่ริมถนนปลาช่อนจะเยอะเนาะ ก็จะมีอยู่เลยน้ำจะไหลโอ้โหโครงการยาวมาก มีเจ้าประจำก็จะมาตกกันอยู่เรื่อย อันนี้ที่เห็นนี่เนี่ยที่ลุงไปยืนนั่นเป็นพี่เขายกยอ นี่แล้วเดินหาดู ได้ก่อนปุ๊บกลับบ้านเลย
นู่นนะครับใต้ เงื่อมไม้ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็จะมีฝูงปลาเล็กปลาน้อยนะขึ้นตลอดเลย นะซึ่งถ้ามันมีปลาเหยื่อแบบเนี้ยโอกาสที่มันจะมีปลาล่าเหยื่ออยู่ในพื้นที่มันก็ไม่แปลก แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันก็มีปลาเอเลี่ยนนะครับอย่างพวกซักเกอร์ นะไม่รู้ว่าใครเอามาปล่อยสะเดาะเคราะห์หรือเปล่า นะครับ รวมๆบรรยากาศร่มรื่นกัน กระโดดเป็น กระพงเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาอุ้ย ปลาอุ้ยปลาอุ้ย ไม่ได้วัดเลยไม่ได้วัดเลย โอ้โห กระโดดเป็นกระพงเลยอ่ะ นับไหมลุง นับไหม พอมันติดเบ็ดนะ มันวิ่งสวนมาเลยไม่รู้จะตังจะตวัดจังหวะไหนอ่ะ
กระโดดด้วยกระโดดด้วย
กระโดดโชว์ด้วย
เหมือนประกาศว่าอย่าดูถูกว่าหนูว่าหนูเป็นปลาปลาสตินะ
โอ้แล้วมันไม่ได้กัดช้าๆเลยนะ มันฉวยแบบแย่งเลยนะ
อ้าวของกินหายากไง
เฮ้ยสนุกสนุกสนุกลุงหมายมหาชนก็ยังได้สนุกแต่เห็นตัวหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ทั้งวันอาจจะไม่เห็นตัวก็ได้
ธรรมชาติอ่ะ
เออธรรมชาติอะ
เราสติเราก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมเตรียมของให้มันเคลื่อนที่ได้เร็ว
แต่แต่ถึงได้ผมผมเชื่อว่าทั้งลุงทั้งผมก็คงปล่อย
ปล่อยที่แถวนี้เขาก็รู้
เออ บางทีคนชาวบ้านก็มานั่งดูพวกเราตกหมายธรรมชาติตกแล้วปล่อย เขาก็งงๆเหมือนกันนะจะตกไปทำไม เป็น sport fishing ครับ แต่แต่เอากลับก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราไป
ใช่ใช่
ตำหนิติเตียนคนเอากลับเอากลับก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
ใช่แล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่
เออ ทันทีที่คุณตกได้ทรัพย์เป็นของคุณนะครับ
แล้วเพราะแถวนี้เย็นๆเขาจะมีแบบ
อืม
เขามายกยอปลาหนึ่งปลานิลเยอะอยู่
เออเขาก็นายเขาทำประมงของเขาอ่ะเออเลี้ยงชีพบ้างยังชีพบ้าง
ไงดีไหมไปหานี้ดีไหม
ดีดีดี
ขี่จักรยานมาได้เลยนะ
นี่แล้วเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเนี่ยใครก็มาหลบแดดหลบอะไรได้แล้วก็อันนี้ social distancing จริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่กันห่างๆไม่มีใครรักษา
ผมวันนี้ผมก็ distancing ผมผมเกลียดคุณคุณได้ก่อนผมแล้วเมื่อกี้ปลากัดคุณก่อน
เนี่ย
ร้อนเล่นร้อนเล่น
โอ้ยลดขนาดแล้วเว้ยลดขนาดแล้วเว้ย แม่งไม้มันกลมไงเรื่องของเรื่อง ติดเหมือนเชือกเลยว่ะ เนี่ยหมายมหาชน ก็ เป็นเครื่องมือประมงของชาวบ้านนั่นแหละแล้วก็อุปสรรค คือข่ายเก่า จมน้ำ ก็พื้นที่เดียวกันไม่ว่ากัน กู้ได้ก็กู้กู้ไม่ได้ก็เสียเหยื่อ ก็เท่านั้นเอง นะครับนี่ก็ โชคดีที่ ยังกู้มันขึ้นมาได้ ปลาช่อนกัด
อะไรเอ้ยไปขุดดินแล้วมาโวยวายปลาช่อนกัด
นี่ไง ฟองปั้มเลย ว้ายปลายคันกระตุกเลย
เห็นไหมเกี่ยวถุงไงเกี่ยวถุงหลอนไปแล้วไง หลอนเนี่ยปลากัดแล้วโดดหลุดหลอนอะไรก็หลอนไปหมดแล้ว บอกแล้วยัง
โอ้ยวันนี้ปลากัดดีเว้ย
ยังมาถามอีกนะว่านับหรือเปล่าไม่นับเนี่ยของเราคราวที่แล้วคาอยู่ตรงนี้ รอถ่ายรูปหลุดปุ๊บยังไม่นับให้เลย นี่จะกระโดดไปไหนตอนไหนจะให้มันนับไม่ได้ ซักเกอร์เปล่า ติดนิดเดียวเอง
ติดมินติดมินติดมิน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมีเปอร์มา
ติดมินติดมิน นี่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 
เอานี้ใช่ไหม นั้นจะเข้ายากกว่าอันนี้ไหม
นี่
อันนี้ง่ายกว่าไหม อันนี้จะง่ายกว่าไหม
<laughs> เดี๋ยวงั้นลุงถือคัน
เอามามา
ผมลงน้ำ
ลงน้ำแน่ใจนะลงน้ำลงลงน้ำลงไปจับปลา
แล้วกูจะลงท่าไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 เอาคันมาเร็วเอาคันมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยซะละมังกู
ไปแล้วมั้ง
ไปซะละมัง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยระวังคันระวังคัน
พี่เบสลงดีกว่าผมว่า
เดี๋ยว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 
ลากหัวขึ้นมา
เจอกันนั่นละมามามา
ลุงจับ leader ไว้ที่ก่อน เดี๋ยวนะ มันสไลด์มันสไลด์ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไม่ได้ลุงเบสนะไม่ได้ตัวนะเนี่ย ลุงปลาหมายธรรมชาติ อันนี้นับปะ
นับอย่างนี้นับอย่างนี้นับ
อันนี้นับให้ใช่ปะ
คราวคราวที่แล้วไม่เห็นมีใครมาช่วยเราเลย
<laughs> อาทิตย์แล้วปล่อยให้เขาติด นี่
นี่ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้หมายธรรมชาติก็ยังนี่น่ะ
นี มีไซส์นะ
ยังโอ้โห นี่ครึ่งโลเมีย อ่า
อืม วันนี้โชคดีเจอลุงได้กลับไปว่ายน้ำต่อ
<laughs> ได้ตัวแล้วหมายธรรมชาติ happy อันนี้นะครับ นี่ ล้างให้ทั่วซอกมือซอกนิ้ว เราไม่รู้หรอกครับว่าเราไปจับอะไรมาแต่ก็การฆ่าเชื้อด้วยเจลแอลกอฮอล์เข้มข้นนะครับต้องตามที่รัฐบาลกำหนดด้วยนะ มันถึงจะส่งผลนะครับ ไม่งั้นมันไม่ส่งผลในการฆ่าเชื้อครับ สภาพน้ำดีดีมีลูกไหลด้วย การที่มันมีลูกไหลเนี่ยมันแปลว่า น้ำมันค่อนข้างมีคุณภาพดีนะ แล้วมันก็จะทำให้ อาหารตั้งแต่ตั้งต้นของระบบนิเวศ คือลูกไหล มีปลามากินลูกไหล มีลูกปลา มีไปจนถึงปลาล่าเหยื่อสมบูรณ์มาก มีปลาเล็กมีอะไรครบทุกอย่าง ยังดีอยู่มาก
โอ้โหนี่มันฮอตจริงเว้ย ตอบตามหน่อย โอ้ โคตรฮอตเลยวันนี้
เย่
วันของเขาวันของเขา
เย่
วันของเขาวันของเขา
เป็นโล
เขาวันของเขา
มันครุฑมันครุฑ อ่าไม่ใช่ปลานะแม่งคุด
พุทธเลย
ครุฑ ชัด
วันนี้วันของเขา นี่วันของเขาน่ะดูดูนี่วันของเขา
ไม่โลเว้ย นี่ สตรีทวันนี้ มีผลงาน เอาไงดี โอ้โห happy จริงๆ ไม่น่าเชื่อ ปอปลานั้นหาไม่ยาก นะฮะ ปลาช่อน จากริมถนนสุดยอด อ่ะ ก็อย่างที่บอกตกไปก็ปล่อยครับปลดเบ็ดดูแล้วสภาพเขายังดีนะครับ ไม่มีเลือดไม่มีอะไร ก็ถือว่าโอเค ไว้มาเจอกันใหม่ สนุกดี บ๊ายบาย เจอกันใหม่ Street Fishing เนี่ยมันดีจริงๆ
วันพระเอกจริงๆเลย นี่ก็สายโทรศัพท์เข้าไม่หยุดเลยปลายิ่งไม่ได้อยู่
ขายดีขายดี
มันเป็นสัจธรรมฮะ Street Fishing มันต้องมีมีได้มีไม่ได้ เป็นเรื่องปกติวันนี้วันของเขาวันนี้วันของเขา
มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ผมไม่ได้แล้วผมไม่นับคะแนน
วันนี้วันนี้ให้เขาไปวันนี้วันของเขาวันนี้วันของเขานี่เราให้ดู street social distance
นี่รักษาระยะห่างกันไว้
เนี่ย วันนี้วันของเขา เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
แต่
เนี่ย
ผมอยากบอกอะไรไว้อย่างนะ ร้อนมาก
ร้อน
มันร้อนมาก
ร้อนเตรียมร่างกายให้ดี
เราเราไปตากแอร์ที่ออฟฟิศกันไหมใกล้ๆแค่นี้เอง
ได้ แค่เดินกลับไปตากแอร์ที่ออฟฟิศก่อน
ไม่ไหวแล้ว
รอบหน้ามา แหมร้อยนี่โอ้โหนี่ร้อยแล้วนี่ไม่ไหวแล้วนี่